ดูจากสภาพแล้วกูน่าจะได้วิ่งเร็วๆนี้แหละ นั่นไง Find way out the third floor แตกหมดแล้วมันเลน หาทางออกให้ได้ ก็ย้อนกลับทางเดิมแล้วกันนะพี่ เรารู้สึกได้ว่าถึงพลัง พลังนี่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เปิดประตูก่อน ปิดไปก่อน ฟังเสียงแป๊บ ไม่มีเสียงอะไร แล้วกูร้อนทำไม <laughs> ไม่มีเสียงไม่ใช่เหรอ แล้วกูร้อนทำไม มันก็ไม่ขยับดีวะ อ๋อ ทางนี้ แล้วกูร้อนทำไม ร้อนไม่เป็นเรื่อง ทางนี้ที่น่า หลายคนชอบมึนตรงนี้มากเลย และกับผมเองก็มึนด้วยเหมือนกัน อ๋อผมเองก็มึนเหมือนกัน โอ้ frame rate กู ได้เวลาถ่ายมา1 ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เวลาจริงก็1 ชั่วโมงกว่าแล้วเหมือนกัน <laughs> ปิดไปก่อนเลยกัน มันจะเป็นไอ้กล้องเราจะแตกตอนไหนวะ จำไม่ได้แล้ว แล้วกูจะไปทางไหนดี ทางนี้แล้วกันนะ รู้สึกได้ถึงว่ากูวิ่งไม่ถึง ผมรู้สึกว่าผมวิ่งไม่ถึง ดังนั้นเราต้องทำอะไรที่อย่างให้มันใกล้กว่านั้น แต่กูจะเนินทำไม มันต้องไปทางไหนวะ ทางเดินก็ไม่ใช่นะ ทางนั้นอะ โอ้สัตว์ อ๋อ ทุย แล้วกูโดดวิ่งทำไมสองสามรอบ โง่ตั้งนาน ไฟ หา มาเตอร์ มาติน ไม่อยากลงอีกรอบแล้วไอ้เหี้ย ลงอีกรอบแล้วกูไม่รู้จะขึ้นมาได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห ถึงแล้ว ชัยโย ถึงแล้ว
Only one way out. Only one way.
Only one way out only one way out มีแค่ทางเดียว มีแค่ทางเดียว
How do you know you're not a patient?
How do you know you're not patient? นายรู้ยังไงว่านายไม่ใช่คนป่วย กูรู้ไง แป๊บเดียว frame rate ผมตก ตอนนี้เป็นห้องต่างๆนะฮะ ก็ สามารถดูได้ นะ เพราะถ้าใครอยากดู แต่จำไม่ได้ว่ามันมีอีคิดวอลเกอร์โผล่มาหรือเปล่านะ ถ้ามีก็ ชาลาลาบา เฮเฮเลย <laughs> เฮีย กูไม่น่าพูดถึงมันเลย มาละเสียง โอ้โห น่าหล่อนะเรา ไปสิ ไป โฟย เกลียดมึงมากเลย อ๋อทางนี้ โอ๊บ ทางนี้สิ <laughs> ทางนี้สิ อุ้ยเหี้ยตกใจ ถ้าแม่งมี achievement นะ ผมน่าจะขึ้นคำว่า ไอ้อะไรนะ ว่า not no ghost ถอยหลังก็ได้วะ ขอโทษนะ นี่เรากลับมาที่เดิมนะฮะ ที่เราเคยจากมา ดีมันทางนี้ให้นะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับ แบตเตอรี่กู โอ้ ฟิน เอ้า มึงก็ทะลุกล้องแล้วนะ อุ้ย อ้าว ไอ้เหี้ย แล้วกูจะเข้ายังไงอะทีนี้ <laughs> น่ารักอีกแล้ว โอเค เราไปทางนู้นเนาะ ไม่ใช่ดิ เราทางนี้ ไหนๆเขามาให้เปิดทางให้เราแล้ว โอ้โห มึงออกมายังไงเนี่ย มาปิดกระสุนก่อน แกะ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 กิ้งกิ้ง อย่างน้อยไอ้พวกนี้มันก็ดีกว่าคริสวอลเกอร์อะ <laughs> ตอนนี้ผมหลอนกับคริสวอลเกอร์มากเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตอนนี้ โอ้โว้โว้โว้ทางไหนอะ โอ้เฮียแม่ง สัตว์พูดจริงปะเนี่ย โอ้ เจ๋งเป้ง เออเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้ทางนี้อยู่เนี่ย โอ้ย มาซบมากอะ อืม น่าจะถือทีแล้วมันก็จ้องทำไมเนี่ย ฮัลโหล เจ๋งไอสัตว์ มึงมีทางเอาให้กูมั่งไหมเนี่ยเอาทางนี้ก็ได้วะเนี่ยเปิดประตูอยู่ ถีบแม่งเลยแล้วกัน เจอใครมั้ย ฮัลโหล ตรงไหนวะเนี่ย นี่เขาเราบูชาอยู่นั่นนะ แล้วกูมาถูกทางเปล่าวะหรือกูมาผิดทางอยู่แล้ว อ๋อเนี่ย อ๋อจะถึงแล้วพี่น้องจะถึงแล้วจะถึงแล้ว แต่ไอ้คริสวอลเกอร์จะมาถึงกูยัง กูกลัวตรงจุดกูกลัวตรงจุดเดียวนี่แหละ ทำไมพวกนี้เหมือนกำลังจะสวดอ้อนวอนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ สังเกตป่ะฮะเหมือนเขาสวดอ้อนวอนอยู่นะ ไม่เป็นไรพี่ผมแค่มาดูของว่ามีแบตเตอรี่หรือเปล่า ผมแค่มาดูเชอว่ามีแบตเตอรี่หรือเปล่าฮะไม่ต้องห่วงฮะผมจะรีบไปทันทีนะฮะ สิคิดวอลเกอร์มาเดินมาพอดีนะอี <laughs> กูกลัวคริสวอลเกอร์ตอนนี้กูรอคริสวอลเกอร์มากเลย ถึงสักที God hate sickness พระเจ้าเกลียดผู้อ่อนแอ God hate money พระเจ้าเกลียดเงิน โอ้ย มึงไม่ฆ่ากูนะ มึงไม่ฆ่ากูนะ นะพี่พวกคุณไม่ฆ่ากูผมนะเข้าใจนะ Am I ready? You are. We will
We will join the Walrider
join Walrider in the just moment.
in just
เราจะเข้าสู่กายเอ้ยเราจะเข้าร่วม Walrider อีกไม่ช้านี้
My job.
My job you alone shall escape tell them
You alone shall escape.
งานฉันคือ you alone ในคนเดียวที่
This is your predicament act of witness.
จะบอกผู้ออกไปบอกพวกเขาได้ นี่คือ
The promise of the prophets was always freedom from death.
การกระทำทุกอย่าง แล้วก็ฉัน the promise of prophet were always freedom from death and here is
And here it is. You will watch
คำสัญญาของศาสดาจะปล่อยพวกเรา
my resurrection.
You will watch
And together we will be free.
นายแค่ดูแล้วก็ บันทึกความตายของ ฉัน
You are no longer in any danger.
You are no longer in any danger.
I fixed the elevator.
I fix the elevator.
It will take you to freedom.
I will take you to freedom. We will all of us be free.
We will all of us be.
Okay, you are not นายจะไม่มีอะไรหรอก แล้วก็เอากุญแจไปเลย Now my son จะดีใจไหมเนี่ยกด record ให้เขาเนี่ย โอ้เสียงมันเลงเพลงเพราะพริ้ง มั้ง ขี้เกียจละไปดีกว่า เราต้องบันทึกเราต้องบันทึกจริงๆอันนี้เอาได้แล้ว อ่ะ I can't believe it. Father Martin one up Jesus Christ himself in cheating way to die. I don't believe I'm going to miss him a way out if he telling the truth. Now I got a way out and a story to tell. He want me to spend his gospel. I will tell the world, fucking world. ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าหลวงพ่อมาร์ตินเนี่ย จะทำแบบ พระเยซู หาทางตายที่อะไร Himself in cheating way to die อันนี้ผมไม่อยากไปอะไรเลย เพราะว่าเอาว่าเป็นทางตายเป็นไอหาทางตายที่คล้ายกับพระเยซูนะ แล้วก็ แล้วฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า I'm going to miss him I don't believe I'm going ฉันรู้สึกว่าฉันคิดถึงเขาเหรอแล้วฉันรู้สึกคิดถึงเขา a way out คิดถึงคิดและถึง if he telling a way out ถ้าอีกทางหนึ่งถ้าเขาบอกความจริงตั้งแต่ตอนนี้ฉันจะออกไปแล้วออก I got a way out and a story to tell แล้วก็จะมีเรื่องที่ต้องให้ฉันพูด แล้วก็ he want me to spend เขาต้องการให้ฉันเนี่ยออกสิ่งเป้าหมายของเขาไปบอกชาวโลก ก็คือบอกสิ่งที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ไปบอกให้ชาวโลกทุกคนรู้นะครับ นี่คือหน้าที่แต่ว่า เออช่างเถอะ โอเค เขาตายแล้ว ไปอย่างสงบเถอะหลวงพ่อ โอ้โห ไอสองตัวยักษ์ใหญ่นั่น โอเค จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ นานแล้วล่ะ โอเค เจอกันครั้งหน้าครับผม เพราะผมนายซี่เหมือนเดิม